สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 10.5 หน้า 94 และ 95 นะคะ ซึ่งเป็นการตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิที่เขากำหนดมาให้ค่ะ ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ เป็นเรื่องของจำนวนไม้ผลในสวนของนายบุญมา ก็จะมีไม้ผลอยู่ทั้งหมด 6 ชนิดนะคะ มะม่วง ส้ม ฝรั่ง มะละกอ ขนุน น้อยหน่า แล้วก็มีจำนวนต้นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบแท่งในแนวนอนนะคะ มาตอบคำถามด้วยกันเลยเนาะ ข้อที่ 1 ค่ะ แผนภูมิข้างต้นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ เราก็เอาชื่อแผนภูมิมาตอบลงไปเลย จำนวน ไม้ผล ในสวน ของนายบุญมา แบบนี้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เรียงลำดับชนิดของไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดไปน้อยที่สุดค่ะ เราก็ดูที่แผนภูมิแท่งของเราเลยว่ามะม่วงเนี่ยยาวที่สุดตรงนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบแนวนอนก็มะม่วงยาวที่สุด ถัดมาเป็นมะละกอนะคะ ฝรั่ง น้อยหน่า ส้ม และขนุนนะคะ เขียนเรียงกันไปเลย มะม่วง มะละกอ ฝรั่ง น้อยหน่า ขออภัย น้อยหน่า ส้ม แล้วก็ขนุนนะคะ ครูฝ้ายใส่คอมมาก็เพื่อว่าจะได้แยกให้ชัดเจนเลยเนาะว่าแต่ละตัวแต่ละชนิดยังไงนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ สวนของนายบุญมา มีมะม่วงมากกว่าส้มกี่ต้น มะม่วงตรงนี้นะคะ มะม่วงเลยจาก 100 ไปแต่ยังไม่ถึง 120 แล้วอยู่กึ่งกลางนะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งคือ 110 นะคะ 110 ถัดมาค่ะ เปรียบเทียบกับส้มว่ามะม่วงมีมากกว่าส้มกี่ต้นนะคะ เราก็มาดูที่ส้ม ส้มเนี่ย มาถึง 40 เพราะฉะนั้นส้มก็มี 40 ต้น 110 มากกว่า 40 ไปเท่าไหร่ต้องทำยังไงคะ จะต้องนำ 110 เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย 40 นะคะ 110 ลบด้วย 40 ก็เหลือ 70 นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดคือ แน่นอนเลยก็แถบที่ยาวที่สุดก็คือมะม่วงนะคะ มะม่วง ไม้ผลที่ปลูกน้อยที่สุด ก็คือขนุนนะคะ มีจำนวนต่างกันกี่ต้น มะม่วงเนี่ยเรารู้แล้วว่า110ต้น ขนุน เลยจาก20มาอยู่กึ่งกลางระหว่าง20กับ40ก็คือ30ต้นนะคะ110ลบออก30ก็เหลือต่างกันอยู่80ต้นนะคะ ข้อที่5ค่ะในสวนของนายบุญมา มีไม้ผลทั้งหมดกี่ต้น จับรวมให้หมดเลยเนาะ ทั้งหมดก็คือการจับรวมนะคะอันนี้60อันนี้30นะคะน้อยหน่า60ขนุน30มะละกอ100ฝรั่ง70เนาะ เราก็นำตัวเลขมาบวกกันให้หมดเลยนะคะก็มีอะไรบ้างมี60นะคะ มี30มี100มี70มี40แล้วก็มี110เราจะตั้งบวกไปทีละบรรทัดก็ได้นะคะบวกไปทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด6จำนวนก็บวกกันหรือใครจะจับแบบจับร้อยอันนี้มันเป็นเต็มร้อยเนาะจับร้อยเหมือนครูฝ้ายก็ได้เทคนิคการบวกนะคะครูฝ้ายจะนี้เต็มร้อยนี่ได้100อันนี้ก็ได้100เป็น200ละ300นะคะอันนี้100 200 300แล้วก็บวก110ก็เป็น410นะคะแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็มี410ต้นไม้ผลที่มีจำนวนน้อยกว่า50ต้นได้แก่อะไรคะน้อยกว่า50ก็คือขนุนกับส้มนะคะหรือเขียนว่าส้มและขนุนหรือใครจะเขียนเป็นขนุนและส้มก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็มีแค่2อย่างเนี่ยเนาะที่น้อยกว่า50นะคะ ข้อที่7ถามว่า ไม้ผลที่มีจำนวนต่างกัน10ต้นได้แก่อะไรคะต่างกัน10ต้นคู่ไหนบ้างที่ต่างกัน10ต้นนี่ขนุนกับส้มใช่ไหมคะขนุนกับส้มต่างกัน10ต้นเขียนไปก่อนเลยคู่ที่1ขนุน กับส้มใครจะเขียนเป็นส้มกับขนุนก็ได้นะคะคู่ที่2ค่ะมีอีกนี่ไงน้อยหน่ากับฝรั่งนะคะน้อยหน่า60ฝรั่ง70ก็ต่างกัน10นะคะเติมลงไปเลย น้อยหน่า กับฝรั่ง แล้วก็มีอีกนะคะก็คือมะละกอกับมะม่วงมะละกอ100มะม่วง110ก็ต่างกัน10นะคะ มะละกอ กับ มะม่วง แบบนี้ครบละ ก็3คู่นะคะ คำถามที่2ค่ะไปดูที่หน้า 95 นะคะ โจทย์ข้อที่ 2 จะมีอยู่6คำถามย่อย เป็นเรื่องของจำนวนน้ำดื่มที่ร้านค้าขายได้ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2560 ก็ได้กี่ขวดก็ว่ากันไป 6 เดือนเนี่ยนะคะคำถามที่ 1 ค่ะถามว่า เดือนพฤศจิกายนก็คือพอจุดยอจุดเนี่ยนะคะร้านค้าขายน้ำดื่มได้กี่ขวดเราก็มาดูที่แท่งพอยอนะคะแท่งเดือนพฤศจิกายน 1,250 ขวดก็เติมไปเลย 1,200 อ๋อ 1,205 ค่ะขออภัย 1,205 นะคะ1205 นะคะ 1,205 ขวดต่อไปเลยใส่คอมมาด้วยนะ ที่หลักพันเนี่ยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะคำถามที่ 2 ถามว่าร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุดในเดือนอะไรและขายได้กี่ขวดมากที่สุดก็ดูแท่งที่สูงที่สุดนะคะก็คือเดือนกยก็คือกันยายนนะคะกันยายนเติมลงไปเลย กันยายน ขายได้กี่ขวดเขาก็มีเลขมาให้แล้วนะคะ 2,186 ขวด 2,186 ขวดแบบนี้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะให้เรียงลำดับชื่อเดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุดไปน้อยที่สุดมากที่สุดค่ะดูในแผนภูมิเราเดือนกันยายนถัดมาคือตุลาคมตุลาแล้วก็กรกฎาคมสิงหาพฤศจิกาและธันวานะคะเติมไปเลยนะคะเดือนแรก ที่ขายได้มากที่สุดคือกันยายน ถัดมานะคะ ตุลาคม กรกฎาคม แล้วก็สิงหาคม พฤศจิกายน แล้วก็สุดท้ายก็คือธันวาคม แบบนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ยขยับให้นะคะ ข้อที่2ข้อที่ 4 ค่ะเดือนกันยายนร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากกว่าเดือนธันวาคมกี่ขวด กันยายนได้ 2,186 มากกว่าเดือนธันวาก็เป็นเอา 2,186 เป็นตัวตั้งนะคะแล้วลบด้วยเดือนธันวาคม 1,197 แบบนี้ตั้งลบกัน ได้เท่าไหร่ 6 ลบออก 7 ไม่ได้ต้องยืมนะคะยืม 8 มาตัวเองเป็น 16 8 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 7 แต่ 7 จะลบออก 9 ไม่ได้ต้องยืมตัวหน้ามาต่อเป็น 17 1 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 0 ต้องยืมตัวหน้ามาต่อตัวเองได้ 10 ข้างหน้าถูกยืมไปแล้วเหลือ 1 16 ลบออก 7 เหลือ 9 17 ลบออก 9 เหลือ 8 10 ลบออก 1 เหลือ 9 1 ลบออก 1 เหลือ 0 ไม่ต้องเขียนนะคะ989 ขวด989 ขวดแบบนี้เลยค่ะข้อที่ 5 ค่ะช่วง 3 เดือนหลังร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า 3 เดือนแรกกี่ขวด 3 เดือนหลังก็คือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนะคะ3 เดือนแรกก็คือกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนเรารวม 3 เดือนหลังกับ 3 เดือนแรก ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เปรียบเทียบว่า 3 เดือนหลังเนี่ยน้อยกว่า 3 เดือนแรกเท่าไหร่เอา 3 เดือนแรกเนี่ยรวมกันเลย 1,897 บวกกับ 1,632 บวกกับ 2,186 ค่ะเอา 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 6 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 บน 9 เป็น 10 10 บวก 3 ได้ 13 13 บวก 8 เป็น 21 ใส่ 1 ทด 2 บน 8 2 บวกกับ 8 ได้ 10 10 บวก 6 เป็น 16 16 บวก 1 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 บน 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 5,000 นะคะ 3 เดือนแรกได้ 5,715 3 เดือนหลังค่ะ 4 บวกกับ 5 เป็น 9 9 บวกกับ 7 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 บน 6 เป็น 7 บวก 0 ได้ 7 บวกกับ 9 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 บน 9 กลายเป็น 10 บวกกับ 2 เป็น 12 บวกกับ 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 บน 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 4,366 นี่คือ 3 เดือนหลัง เอา 3 เดือนแรกมาเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วย 3 เดือนหลัง 4,366 นะคะ จะได้เท่าไหร่ 5 ลบออก 6 ไม่ได้ต้องยืม 5 ยืมเข้ามาตัวเองกลายเป็น 15 1 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 0 แต่ 0 จะเอามาลบออก 6 ไม่ได้ต้องยืม 7 ข้างหน้า ตัวเองได้ 10 7 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 6 อันนี้จะลบได้ละ 5 ลบออก 6 เหลือ 9 10 ลบออก 6 เหลือ 4 6 ลบออก 3 เหลือ 3 5 ลบออก 4 เหลือ 1 นะคะ 1,349 ขวดนะคะ ก็แสดงว่า 3 เดือนหลังเนี่ยขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า 3 เดือนแรกไป 1,349 ขวดนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า 1,500 ขวด ได้แก่เดือนอะไร น้อยกว่า 1,500 ก็จะมี 2 เดือนนี้นะคะ 1,205 กับ 1,197 พฤศจิกาและธันวาคมค่ะ เติมชื่อเดือนลงไปเลย พฤศจิกายน และธันวาคม แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแบบฝึกหัด 10.5 หน้า 94 และ 95 ค่ะ ในคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอนและเรียนรู้ไปด้วยกันในแบบฝึกหัด 10.6 นะคะสำหรับคลิปนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ